โสดมาตั้งนานตอนน้องนี่โสดมาตั้งนานยังบ่มีไผมาเคียงคู่ เอ้ย
มีงานไหนทำไม่ครับ
เฮ้ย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 
อุ้ยจะร้องไห้เลยอะ
เดี๋ยวถ้าก็เป็นอย่างนี้คราวหน้าไม่ต้องมาแล้วนะเดี๋ยวมึงทีมงานมึงมาลื้อเวทีทิ้งเลย น้องหนิงไม่เป็นไรเดี๋ยวร้องกับพี่ส่วนตัวก็ได้
โอ้ยพี่แกล้งแรงมากอ่ะ
น้องน้องเดินมานี่หน่อย
ว่า
เดี๋ยววันที่5เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงของกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามา
อืม
แล้วเดี๋ยวเห็นทางกำนันหมู่4เขาแจ้งมาว่าเขามีเพลงที่อยากทำร่วมกับน้อง
หืมโหเพลงเราเยอะมากเลยนะยังไม่ได้ปล่อยอ่ะ
เอาหน้าแหมกำนันเขาอุตส่าห์เสนอแล้ว
ตอนนี้กำลังจะทำเพลงอันนี้อยู่ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวลองถามเขาดูว่าแบบว่าเผื่อแบบวันไหนเราค่อยคุยเรื่องคิวงานกัน
อ่า เค
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวันเกิดของท่านกำนันในวันนี้
วันเกิดอะไรของคุณเนี่ยนี่รายการมันเวลาเที่ยงตรงวันนี้รายการมันของเรายกมาที่จังหวัดอยุธยา
ถูกต้อง
ทำไมถึงต้องมาถึงอยุธยา
เรามา set up ทุกสิ่งทุกอย่าง
ซื้อบ้านหมอนวด
อะไรฮะ
ซื้อบ้านหมอนวดเหรอ
โอ้โห มึงก็ยังอำกูได้นะเนี่ย
วันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับน้องหนิงคืออะไร
มีท่านกำนันเนี่ยชอบน้องหนิงมากๆอยากให้มาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แล้วแขกที่มานั่งนี่คือ
ใช่
เซตมาเพื่อเป็นงานวันเกิดกำนัน
งานกำมะลอทั้งหมด
ดูซิว่า
มันแน่ๆวันนี้มันแน่ๆ
น้องหนิงปัทมาโดนว่าจ้างงานมาโดยที่ไม่มีงานจริงๆ
ใช่ ไม่มีงานจริงๆถูกต้อง
เป็นงานเซตขึ้นมาคุณผู้ชมแล้วดูว่าน้องหนิง จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไม่รอช้าเรียนเชิญเลยครับผมท่านกำนันครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณพี่
ครับ
ท่านกำนันชื่อกำนันอะไรฮะเนี่ย
กำนันเกษม
นามสกุล
มุ่งมา
นี่ วันนี้คุณตั๊กให้กำนันเนี่ยเป็นบุคคลที่ชื่นชอบน้อง
น้องหนิงปณิตา
ไม่ใช่น้องหนิงปัทมา
น้องหนิงปัทมา
เล่นมุกเก่งเล่นมุกเก่งวันนี้เป็นวันดีด้วย
ครับผม
วันเกิดของท่านกำนันนะครับงั้นเราอ่ะพวงมาลัยมาครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รับเลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้เฮ้
เฮ้ย
เฮ้เฮ้ ถ้าไม่บอกเป็นกำนันก็เหมือนชาวบ้านเลย
เฮ้ย
และต่อไปนะครับวันนี้วันเกิดกำนันขอเชิญเค้กนะครับผมให้กับกำนันเกสมหรือเกษม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้าเดี๋ยวนะกำนันสภาพเป็นขี้เป็ดโดนใส่หัวขนาดนี้แล้วจะยังไงต่อ
แล้วดู
เอาเคลียร์กับเจ้าของไมค์เองนะกำนัน
เคลียร์กันเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวกำนันอยู่สภาพนี้เลยให้น้องหนิงเห็น
เอาดีเหรอพี่
โอเคพี่น้องทุกคน รวมถึงกำนัน
ครับ
เดี๋ยวพอหนิงมาทุกอย่างเหตุการณ์ทั้งหมดตามเรื่องราวที่เราได้บอกเอาไว้
ถูกต้อง
ทำทุกอย่างให้เหมือนเป็นงานจริงๆ ไปชม ลุกขึ้นเต้นกันด้วย Put your hands up Put your hands up Put your hands up
มาแล้วนะฮะตอนนี้
พวกเราลงไปแล้วนะ
สวัสดีครับคุณหนิงนะครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ อ่ะ อันนี้คือ
เอามาฝากกำนันค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ให้น้องแบกเลยค่ะพี่
ไม่เดี๋ยวเอาไปให้เองก็ได้แล้วก็เดินมาก็ได้เพราะว่าเวลายังเหลือพอดีคุณกำนันอยู่ตรงนู้นอยู่ครับ โหนี่คืออะไรเอ่ย
แอปเปิ้ลแกะน้ำผึ้ง
โอ้โหกำนันน่าชอบอันนี้ ยินดีมากเลยนะครับที่ว่าคือพี่กำนันน่ะ กันเองกับเขาได้เลยนะครับแล้วก็เขาบอกเขาชอบแบบเขาติดตามหนูมานานแล้ว
สวัสดีจ้า
อันนี้พี่กำนัน
น้องหนิง หนูเชิญนั่งก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ของฝากจากน้อง
จริงเหรอโอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณมากถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ผู้ช่วยถ่ายรูปด้วยนะ
อายุเท่าไหร่คะ
38 38
อันนี้38
เห็นไหมหน้าเด็กใช่ไหม เอ๊ะหัวเราะแปลกๆนะ เดี๋ยวเรา
ขอเป็นกล้องนี้ด้วยนะ
ขอเป็นคอนเทนต์บ้างได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะนับ1ถึงเช้านะครับ
เอา3พอ ขอเป็นแบบไอ้อะไรนะไอ้อะไรแรงๆนะ
มุมแมลง
มุมแมลงมุมแมลงแบบ
3 2 1นะครับ
เดี๋ยวเอาทำท่าด้วยดีกว่าทำท่าด้วยดีกว่า
เป็นกำนัน
พี่เขาน่ารักครับ เดี๋ยวพี่กำนัน
กำนันที่เจอไม่เคยเป็นแบบนี้
จริงๆเหรอเป็นไงกำนันที่เธอเจอเป็นไงเธอ
เขาก็ขึม
ขอบุ้มแล้วเอาท่าแบบแปลกๆหน่อย
1 2โอเค
เอาหนูไปไหนลูก
โอเคเดี๋ยวเชิญนั่ง
เชิญนั่ง แหมวันนี้ก็
ครบ38จริงป่ะคะเนี่ย
38จ้ะหนู
ไม่อำนะ
ไม่อำก็ดูกำนัน
นั่งตรงนู้นได้เลย
ที่ผ่านมาก็อายุน้อยๆนั่นแหละ
โอ้ยที่หนูเห็นผ่านมา50-60ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว
50-60
คุยก่อนก็ได้
เดี๋ยวนี้กำนันแถวนี้เขาอายุไม่ถึง40 ใช่คือจะเล่าให้ฟังว่าคนเนี้ย
เหรอคะ
เป็นงานส่วนตัวหน่อยนึงอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบจัดแบบฉุกละหุกอะไรเงี้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเลยจริงๆคือ
อันนี้หนักไหมคะแบ่งหนูได้นะ
น้ำหนัก
ไม่ใช่นี่ค่ะ
ไขมัน
ไม่แหวนเงินทอง
<laughs> คือไม่เคยจ้างมาจัดข้างในนี้นะ
ค่ะ
ปกติก็ไปจัดที่อื่นอะไรเงี้ยวันนี้ลองครั้งแรกมาจัดที่นี่เสียไปกี่บาทไม่ว่าขอให้ได้น้องหนิงมา
ค่ะ
จริงๆ และนี่คือพี่เนี่ย ชอบเขียนกลอนชอบแบบฟังเพลง
ถ้าชอบร้องเพลงวันนี้ร้องคู่กันได้นะคะ
จริงเหรอเอาเพลงอะไรดิ
คือร้องไว้หมด
หนุ่มยาวสาวยานอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มบาวสาวปานค่ะ
บาวสาวปาน
ฟังอัลบั้มไหนมาหนู มีด้วยเหรอวะ
ไม่
หนุ่มบาวสาว
ค่อยได้ยินนะ
หนุ่มยาวสาวยานหนุ่มยาวสาวยาน
ปาน อายาน ใช่อ่ะยาวยานก็ได้ค่ะ
ใช่ไหม <laughs> ได้นะแล้วก็พูดถึงเนี่ยพี่อ่ะจริงๆพี่มีเพลง ที่เตรียมไว้เห็นหลังคาบ้าน
สีน้ำเงิน ค่ะ
คือพี่แต่งเพลงตอนนั้นนะพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย นั่งกินข้าวกินกาแฟอยู่แล้วก็เห็นนกพิราบเขาบินจีบกันกระนุ้งกระนิ่งกระนุ้งกระนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยเขียนเพลงขึ้นมาเพราะมันมีเพลงอะไรนะเสียงนกกงอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าแต่งเพลงนกพิราบอ่ะ
นกพิราบ เผื่อลองฟังนะลองฟังหน่อยเป็นแบบ commentator ให้หน่อยนึง นกขอไมค์หน่อยดิขอไมค์หน่อย
อันนี้พี่เสมแต่งเอง
แต่งเอง หนูไปไหนลูกมานี่ก่อน นกพิราบตีปีกดังแพลบแพลบ เสียงร้องดังแวบแวบ นกพิราบหรือนกพิเรน ฟังให้ชัดเสียงมันดังเป็นการเองนกพิราบหรือนกพิเรน เสียงก้องดังกลางวัด
ถ้าเป็นคุณอ่ะแต่กรณีแบบนี้คุณจะทำยังไง คุณจะพูดยังไงอ่ะ
พูดไม่ได้
ไม่สมมติคุณนั่งอยู่ผู้จัดการอ่ะคุณจะหันไปคุยกับผู้จัดการมายังไง มึงรับงานอะไรไหมกู มึงรับงานอะไร
จะด่าก็ด่าไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องนั่ง
กำนันก็ต้องให้เกียรติ
เพลงเป็นไงบ้าง
ก็ไม่แย่ค่ะ
ไม่แย่ไหมขอประทานโทษช่วยดีไซน์ท่าให้ดูสักหน่อยหนึ่ง
ถ้าแวบ
พี่ขอน้องดีไซน์ให้พี่ดู
แวบ เอาก้าขาออกนิดนึง
ทำไมเอวดี
อาขา
อาขาออก
อาขาแล้วก็ยังไง
แวบแวบ
แวบแวบ ดี
แต่ถ้ามันอย่าย่องอย่างนี้สิคะเอาเอวไป
ยังไง
เอวเน้นเอว
เรียนเอว
ถ้าย่องอย่างนี้มันดูแบบ
มันดูยังไงครับ ได้ไหม
เดี๋ยวน้องบอกว่ากำนันกายภาพบำบัด ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวก่อนเอาเนื้อเพลงนะมาให้พี่ดนดิคืออันเนี้ย ให้ผู้ช่วยมันไปทำดนตรีมาล่าสุดเนี่ย แกเป็นใครจับฉันมาทำไม เฮ้ยมีซาวไหมซาวไอ้หนู เฮ้ย ฮีอาฮีอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรฉันคือมนุษย์ต่างดาวฉันคือมนุษย์ต่างดาว คาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบาอาคาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบา เฮ้ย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  เฮ้ย เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุริติแกวด อย่างเงี้ยนะเฮ้ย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  ไอเรามันก็เทศซะด้วยที่นี้ก็วาวุ่นเลยครับไอเรามันก็เทศซะด้วยที่นี้ก็วาวุ่นเลยครับหน้าต้องแบบลอยๆมา คนจนมีสิทธิ์ไหมครับเฮ้ยเฮ้ย มีงานไหนทำไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ มีงานไหนทำไหมครับ ฮีอาฮีอา พอได้ไหม
ดีมากเลย
ไม่ก็คือจริงๆก็หนูร้องของหนูเพลงของหนูด้วยแต่ว่าพี่อยากจะเอาเนี่ยแบบเปิดตัวที่นี่ทั้งหน่อยหนึ่ง ไหนๆก็ทำดนตรีมาแล้ว ลองดูไหมลองดูไหม ลองซ้อมดู
ไอเรามันก็เทศซะด้วยทีนี้ก็วาวุ่นเลยครับ
ก็ยังไม่ต้องไอ้นั่นมาเดี๋ยวเราก็ถือเนื้อเพลงร้องมาเลยอะไรเงี้ยลองดูนะ
ยาสีฟันสมุนไพรตาหมอจุฬาสูตรเอ็กต้าและสูตรดั้งเดิม
ขอเสียงปรบมือให้กำนันหน่อยครับ
โหลโหลโหลนี่วันนี้ทุกคนเห็นไหมใครมา
ผู้หญิงสวย
ผู้หญิงสวยๆอ่ะเห็นไหม ไม่มีใครสอนเลยนะพูดเองนะแหมนี่น้องหนิงปัทมา ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยเร็ว วันนี้ต้องบอกเลยว่าขอกราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งที่น้องหนิงเนี่ย หญิงสาวแสนสวยนักร้องสาวพราวเสน่ห์ได้ให้เกียรติให้โอกาสมาร่วมร้องเพลงในวันนี้ ขอต้อนรับ มินิคอนเสิร์ตจากน้องหนิงปัทมา
สวัสดีค่ะ โสดมาตั้งนานตัวน้องนี่โสดมาตั้งนานยังบ่มีไผมาเคียงคู่ ดูใจคนโน้นที่ดูใจคนนี้คุยกันทั้งปีก็เป็นได้แค่พี่น้องเหงาเกินไปแล้วก็มันเหงาเกินไปแล้วเหงาหงอยเหงาหงอยไม่ไหวแล้วพร้อมที่จะรักตอนนี้พร้อมที่จะรักเหงาบักคักอย่าสิฮักใครสักคน
เดี๋ยวขอโทษน้องหนิงพี่ขอโทษแป๊บนึงฮัลโหล ประธานโทษพี่ๆมานั่งกรรมฐานกันหรือไง ฮะ ทำไมนั่งเงียบเราโหไม่ได้จ้างมาถูกๆนะรู้ป่ะเธองานหลายแสนนะเธอเอางานหน้าจะเอาอีกไหมเนี่ยนะอย่างเงี้ยฮะ มันไม่ได้นะโหผมเสียหน้าเลยอย่างงี้เอาแบบมันๆหน่อยดิขอร้องเหอะช่วยกันโหเดี๋ยวนี้น้องหนิงเขาก็เสียกำลังใจแย่ดิ นักร้องสาวสวยๆอ่ะเธอไม่มีอารมณ์ร่วมเลยเหรอ ร่วมหน่อยนึง โอเคไหม โอเคไหม
กำนันคะพี่เขาอิ่มกันอยู่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มาเดี๋ยวฟังเพลงอีกเพลงหนึ่ง หนูขึ้นเลย เดี๋ยวลองขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นตาม
อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรฉันคือมนุษย์ต่างดาวฉันคือมนุษย์ต่างดาว กำนันเขาไม่ขึ้นมาเหรอคะ
เอาก่อนเลย
นารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะคาถานารูโตะอบุจัมโบอบุจัมบะ
เฮ้ย ตกลงหัวจุกมันดิกเฮ้ยเฮ้ย
จอก
อ่ะ
วิกบุลิกติกแก
ที่นี่ก็ว้าวุ่นเลยครับ
ไอเรามันก็เท่ซะด้วย
ที่
นี่ก็ว้าวุ่นเลยครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 กลับมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอหมูสี่ทั้งหลาย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย ไอหมูสี่ทั้งหลาย เดี๋ยวใจเย็น
อุ้ยจะร้องไห้
ตายแล้วอย่างนี้ไม่รักษาหน้ากันเลยเหรอแล้วข้าวของเสียหายทำไงเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่เป็นไร มึงไปจัดการดิ
คุณนะคะขอโทษนะคะ
หนูไม่เป็นไรจ้ะ
วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าตัวก็ได้นะคะ
หนูไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว หนูลงมาก่อนก็ได้ ให้เวลาคิดแล้วกันอ่ะ คิดได้แล้วเดินกลับมานะให้เวลาคิด กึ่งขอร้องอ่ะ กูกราบแหละ
ขอร้องลูกบ้าน
มาเหอะ งานไม่ได้จัดกันง่ายๆนะนักร้องเขาไม่ได้เชิญมาง่ายๆเขามีคิวเขานะทำงานอย่างนี้มันเสียหายมากเสียหน้าด้วย เดี๋ยวมึงทีมงานมึงมาลื้อเวทีทิ้งเลย เท่าไหร่กูจ่ายเอง มันเป็นเพราะอะไรกินอิ่มแล้วกลับเลยเหรอ เฮ้ยทีมงาน ลื้อเวทีเลย น้องหนิงไม่เป็นไรเดี๋ยวร้องกับพี่ส่วนตัวก็ได้ เฮ้ยมึงไม่ต้องมาแอบฟังตรงนั้นน่ะ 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 เฮ้ย
เห็น
โอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นยังไงบ้าง
กำนันตรงเวที กำนันตรงเวทีกำนันกำนันกำนันตรงเวทีกำนัน กำนัน กำนัน อะไรวะเนี่ย กำนันตรงเวทีเหรอ
ช่วยด้วย
น้องหนิงน่ารักจริงๆเลยเนี่ย
กำนันตรงเวทีเหรอ
ทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้กำนัน
ติดเข็มขัด
เอามา โอ้โห ทุกท่านฮะ ปรบมือให้กับน้องหนิงปัทมาหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเอามาครับมา
โอ้ยพี่แกล้งแรงมากอ่ะ
อะไรฮะ
หนูจะร้องไห้แล้วเมื่อกี้
แต่น่ารักมากเลยนะยิ้มตลอดเลยเนี่ย
เป็นไงบ้าง
อันนี้คือ
อะไรครับผม
อันนี้คือยังไงคะเนี่ย
คือยังไง
ไม่คือยังไงต้องถามผู้จัดการด่วนรับงานอะไรคือยังไง
พี่พันรับงานอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เห็นกำนันตกไปตกใจไหม
ตกใจ ตั้งสติแป๊บนึงถึงจะวิ่งขึ้นมาเพราะไม่มีคนวิ่งขึ้นมาช่วยแกเลยสรุปเขาเป็นกำนันจริงไหมคะ
สภาพหนูคิดว่ากำนันจริงไหมที่มาใช้หนูร้องนกกรงหัวจุกแกเป็นใครอ่ะหนูคิดว่ากำนันจริงไหมตอนแรกต้องถามก่อนเลย ที่หนูเดินมาเจอครั้งแรก
ตอนแรกเขาขึมหนูก็เชื่อ
เชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อป่ะ
เชื่อค่ะ
ตอนแรกคิดว่ายังไง
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นงานวันเกิดธรรมดาค่ะแต่ว่าแต่หนูไม่เคยเจอนะคะที่แบบแขกลุกขึ้นแบบนี้มันใจเสียมากเลย
เอาเหรอ
จริง
เป็นครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ร้องไห้เลยใช่ไม่เคยมีแขกลุกขึ้นหนีแบบนี้พร้อมกันนะคะ
แต่ผมชอบจริงเลยนะ ชอบอยู่ตอนหนึ่ง ของน้องหนิงอ่ะ โอ้โหพี่
ไอ้พอใจลุกกันขนาดนั้นใครจะไปยืนหน้าหวานร้องอ่ะ บ้าเปล่าคือเมื่อกี้ยังถามเลย
ถ้าเป็นพี่บอลพี่บอลทำไงถ้ามีคนแขกลุกขึ้นไปอย่างนี้
กลับก็กลับไปแต่มึง แต่แค่บอกว่าจ่ายเงินให้ครบนะ จ่ายเงินให้ครบนะกลับก็กลับไป
แต่นี่หนูบอกไม่เป็นไรไม่ต้องให้ค่าตัวก็ได้ค่ะ
น่ารักมาก
น้องก็ใจดีจิตใจดี
คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือผู้จัดการรู้กับทีมงานเรา โดยที่น้องหนิงไม่รู้นะฮะ
เลวมากนะคะเลวมากนะคะ
เลวมากหมายถึงผู้จัดการหรือผู้
ใครเลวฮะ
เลวมาก
ใครเลวฮะ
หนูด่าผู้จัดการหนูสิคะหนูจะด่าพวกพี่ได้ไงไม่กล้าหรอกค่ะ
เดี๋ยวไปหาที่ร่มๆนั่งคุยกับน้องหนิงนะครับผมเพราะว่าเราเตรียมสถานที่ในน้ำไว้แล้วไป เชิญครับ
วันนี้ดีใจจริงๆนะฮะที่ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริง
ครับ
นะฮะแต่ว่างานวันเกิดในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าขาดเจ้าภาพนะฮะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับนี่เลยครับนี่ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
พรีเซนเตอร์ทำไมหน้าเขาตึงโบท็อกซ์จังเลย
อะไรฮะหลายปีมาแล้วไงหลายปีมาแล้ว
ดูเด็กคิ้ว
หลายปีมาแล้วไงนี่เลยนะครับผมยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬานะฮะเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ช่วยดูแลช่องปากและช่วยระงับกลิ่นปากลมหายใจหอมสดชื่นใช้แล้วปากสะอาด
อีกทั้งยังช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับเพราะยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาเขารวมพลังของสมุนไพร5ชนิดนะฮะทั้งเกลือพิมเสนการบูรกานพลูและสะระแหน่
ดูแลเหงือกและฟันนะครับให้รักกันแน่นดีด้วยยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬานะครับใช้นะครับผมของเขาดีจริงๆ
มาถามพี่หนิงดีกว่ากับแขกรับเชิญของเราวันนี้
ครับ
ตอนแรกเขามาเนี่ยในใจคิดว่าเป็นงานอะไรแล้วเชื่อไหม
ก็โดนบีบมาว่าเป็นงานวันเกิดกำนันเกษมก็เชื่อนะคะเพราะว่าส่วนมาก feel งานก็ประมาณนี้แต่ก็ยังบอกว่าเวทีใหญ่จัง
ย้อนกลับมาที่เจอกำนัน
ค่ะ
เห็นสภาพใช้คำว่าสภาพ
ตอนแรก
เชื่อไหม
เหมือนค่ะตอนแรกเหมือนแต่พอมาร้องเพลงแบบแกเป็นใครอะไรเงี้ยแบบ
ในใจคิดอะไรอยู่
แปลกๆบอก
ในใจคิดอะไรอยู่
มันไม่คิดอะไรค่ะมันรู้สึกว่าอะไรนะมันเขาอาจจะเป็น feel ชอบ entertain ชอบ joy เหมือนที่เขาบอกว่าเขาเป็นกำนันที่แบบว่าชอบ entertain อะไรเงี้ยก็อาจจะ feel นั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่กำนันที่หนูเจอก็จะขรึมๆไม่เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
หนิงจ้าหนิงถ้าเกิดสมมุติว่า
แหมพูดเพราะเลยทีเวลาเบียร์โทรมา หนิงจ้า
พี่ตั๊ก บริบูรณ์เนี่ยขอจ้างหนูเนี่ยมาร้องเพลงสถานที่ปิดอย่างเงี้ย <laughs> หนูจะกล้ารับงานนี้
นี่แค่ความคิดกูก็ไม่กล้ารับงานเลยเนี่ย
5 4 3
ไม่ถามได้นะสมมติถ้าสมมติ เขาจ้างพี่หนิงเนี่ยมาร้องเพลง ในห้องเป็นห้องปิดเนี่ย เราจะทำยังไง
มีค่ะมันเคยเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ไม่เอ่ยชื่อที่ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่ง เพราะทุกอย่างมันต้องผ่านการสแกนจากผู้จัดการ
ค่ะ
มันยังไง
น่ากลัวค่ะน่ากลัวก็เริ่มจากการมีรถมารับบนรถเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยปืน
บนรถเหรอ
ใช่บนรถหนูคิดในใจว่าจะมีชีวิตรอดกลับบ้านหรือเปล่า
โทษนะบนรถมีพี่หนิงกับผู้จัดการ
ใช่สองคนค่ะ
แค่นี้เลย
แล้วก็คนขับพอไปถึงสถานที่ขึ้นไปข้างบนก็มีหนูไปร้องคนเดียวแล้วก็จะมีแขกแล้วก็มีสาวๆที่มา entertain
ครับ
พอเมาปุ๊บ จะให้น้องหนิงขึ้นไปส่งบนห้อง ขึ้นไปส่งปุ๊บ ล็อกห้องถอดกางเกงเลย เขา
คนจ้างไปถอดเกง
ถอดกางเกงปุ๊บเขาบอก
ในห้องตอนนั้นมีหนิงกับเขา
มีกับเขาสองคน ทีนี้ก็ถอดปุ๊บเขาบอกเธอพี่อยากได้เธอ เธอคิดเท่าไหร่เธอพูดเธอเรียกมาเลย
คิดเลย
เอานี่คือพ่อผมนะเอานี่คือพ่อผมนะ
เดี๋ยวนะ ไอ้ตั๊ก
นั่นแหละพ่อกู
คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคนดู EP เนี้ยคนดู EP เนี้ยจะอ้าวแล้วผู้จัดการทำไมไม่เข้าไปด้วยทำไมไม่นู่นนี่นั่น ผู้จัดการคือเฝ้าอยู่หน้าห้อง
เขา ค่ะแต่ว่า
แล้วเขาพูดผู้จัดการยังไงว่าไม่ให้เข้า
เขาไม่ได้พูดค่ะเขามีบอดี้การ์ดเขากันไว้ใช่
กันเลย
ก็ไม่ยอมก็อยู่หน้าห้องอ่ะถ้าเกิดน้องไม่ออกมาพันก็ไม่ไหวอ่ะ
อ๋อโอเค รักน้อง
ชั่วโมงนั้นที่เขาถอดตอนหน้าหนู
หนูหันหนีอย่างเงี้ยค่ะ
ในใจคิดว่า
ในใจคิดว่ายังไงคืนนี้หนูต้อง ไม่โดนเขาแน่นอนอ่ะ หนูไม่สามารถนอนกับคนที่ไม่รักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ไม่ว่าตัวเงินมันจะเป็นล้านหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ แล้วทำยังไงฮะ ถึงรอดมาได้ครับผม
ทอดมันนอนไปแล้วใช่ไหม หนู ค่อยๆกล่อมเขา
สมมติพี่อยากดูไพ่การจำลอง วันนั้นคือผู้ชายคนนี้ ดูพูดไง
อ่ะ
ผมอยากเห็น
สมมุติพี่เมาละสัวละอ่ะ
เหมือนที่คุณเคยทำอ่ะที่เคยทำ
ไม่เคย
ไม่ใช่ที่ดูแลครอบครัว
อ่ะถูกพูดดีมากสมมติพี่อ่ะถอดเสื้อผ้าละ
ครับ
เฮ้ยอยากได้น้องว่ะ เท่าไหร่แล้วทำยังไง
แต่โชคดีที่เขาเมาค่ะเขาเมามากแล้วหนูเลยบอกว่า เดี๋ยวหนูจะนอนเฝ้าเขาอยู่ตรงนี้แหละจะไม่ไปไหน
ค่ะ
ตื่นมาเขาก็จะเห็นหนู หนูก็จับมือเขาไว้เราต้องเอาน้ำเย็นเขาลูบอะค่ะ
ครับ
แล้วก็จับมือเขาไว้สักพักพอได้ยินเสียงกลเขาอะค่ะเท่านั้นแหละหนูก็เลยวิ่งปูดออกไปเลยใช่
แต่ก็คือเราไม่ได้ไปเอาเรื่องเอาราวอะไรนู่นนั่นก็คือจบแค่ตรงนั้น
ไม่ หนูกลัวค่ะ
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดที่ดี
ค่ะ
คนเรามีสติ
ค่ะ
ตั้งสติเอาน้ำเย็นเข้าลูบเฮ้ยกูต้องทำยังไงวิธีเอาตัวรอด
ค่ะ
ในการออกมาจากตรงนั้นถ้าสมมุติล่ะ ผู้หญิงจ้างคุณไปเนี่ย แล้วอยู่ในห้อง พี่ตั๊ก พี่เอาเท่าไหร่ว่ามาเลย
ผมคิดว่าผม
คิดว่าผมแล้ว
น่าจะถอดเสื้อผ้าก่อน ยอม
อันนี้เฮฮานะคุณผู้ชม
มุกตลกนะมุกตลกนะโอเค
นะ ก็ถือว่า
ตัดเองอีกแล้ว
ชื่นชมนะชื่นชมในการมีสติเอาตัวเองรอด
ใช่
อ้าวย้อนกลับมา ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
ผลงานเพลง
หนูเห็นว่าทำเพลงมีเพลงอะไรบ้างพี่หนิง
ก็ล่าสุดที่เพิ่งไปทำกับพี่บ๊อบบี้ค่ะ ราตีเกิล
ราตีโกติดตามทางช่องไหนได้บ้างลูก
ค่ะก็ Facebook YouTube Instagram ก็เป็นชื่อหนิงปัทมาได้เลยค่ะแล้วก็
นะฮะ
ช่วงนี้ก็ถ้าว่างก็ cover ลง YouTube cover ความขยันนะคะจะทำให้คนจำเราได้
ความขยันมันไม่ใช่แค่คนจำเราได้ความขยันทำให้หนิงปัทมาเดินทางมาถึงทุกวันนี้ คือจะบอกคุณผู้ชมว่า
อีกสักครู่หนึ่งนะครับผมมารับฟังเพลงเพราะๆจากคุณหนิงปัทมา
เด็กคนนี้นะฮะ เด็กคนนี้ วันหนึ่งไม่ใช่มาเป็นศิลปิน
สาวสวยเซ็กซี่นะครับผมนักร้องลูกทุ่ง
เขา สามารถ
มีดีกรีนะครับไปประกวดมาแล้วหลายเวที
ผลักดันตัวเอง ประกวดแต่ละเวที
รับรองเลยครับว่าเธอคนนี้
ไม้ทองคำ
น่ารักเสียงดีครับ
10 วันดวลเพลง
ถ้าได้ฟังแล้ว
วันนี้มีเพลง
เสียงเหมือนดังแก้วกิ้งกิ้งกิ้ง
มาฝากด้วยคุณผู้ชม อ่ะเขาจะเป็นนักร้องเสียงติงติงแม่แม่
โอ๊ย
อ่ะวันนี้
เราจะมาทิ้งท้ายกับบทเพลงราตรีเกิร์ล
แล้วบอกได้เลยว่าแขกรับเชิญอาทิตย์หน้า EP หน้าครับโจหวานเจี๊ยบมาอย่างแน่นอน นะฮะ
สนั่นโซเชียล
โจหวานเจี๊ยบคุณได้เจออย่างแน่นอน
ในคอมเมนต์บอกว่าอยากเจอจริงๆโจหวานเจี๊ยบ แล้วก็พิมพ์มาแล้วพิมพ์มาเยอะนะพิมพ์มาเยอะมากเลย ดูหน้าน้องหนิง อยากร้องเพลงแล้ว อ่ะ music มา
ไม่พักไม่ผ่อนก็ออกร่อนทั้งคืนกลางวันไม่ตื่นและกลางคืนเฉิดฉายถ้าใจมันเต้นและตอนได้เห็นแสงไฟอดใจไม่ไหวก็ออกได้ทุกคืนจะหลับตาลงแล้วไปได้ยังไงก็เพลงมันได้สักขนาดนี้และเป็นสาเหตุที่ออกมาท่องราตรีเสพติดปาร์ตี้เพื่อเรียกว่าราตรีแม้จะแพ้อะไรก็ชอบดนตรีและแสงไฟตะวันตกฟ้าขึ้นมาที่ไรใจมันก็วันในเสียงเพลงผมหาให้หลับที่ไรก็ทำไม่ได้เพราะตัวเองจะออกไปเต้นไม่อยากจะนอนเพราะตามเพราะอ้อนจนเพื่อนเพลงแล้วไงก็คนมันชอบเที่ยวจะดึกจะดื่นกันแล้วไงไม่อยากจะเป็นตัวเองในเสียงเพลงกันแล้วไงมันไม่ได้นับได้นับมันหัวใครจะทำไมชอบใช้ชีวิตในราตรีอ่ะแล้วไงแล้วไง
ราตรีโกจากนี้ปัทมา